สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีกันย์หรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร มันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอาจจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดูความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเหมือนยังไม่ได้เปิดไพ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันเลยความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้จะเป็นไงบ้างเนาะ ก่อนอื่นเลยขอ Happy Birthday ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หรือใครที่มีดาวอยู่ในราศีกันย์ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้พวกคุณมีความสุขมากๆนะ คิดหวังหรือปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเลย ขอให้หลังจากนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับพวกคุณนะคะ ใครที่หม่นหมองในช่วงที่ผ่านมาก็ทิ้งสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีผุๆพังๆไปกับเรื่องราวเก่าๆในวันเก่าๆแล้วกันเนาะ หลังจากนี้ก็เปิดรับพลังงานดีๆนะคะ ยังไงก็ขอให้มีพลังงานดีๆเข้ามาไวๆสมหวังทั้งในเรื่องของงานเรื่องเงินเรื่องความรักทุกๆเรื่องที่คุณปรารถนาเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่กันเนาะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงนี้อยู่ในจุดที่เราพยายามจะนิ่งแล้วก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับใครหรือเปล่าเอ่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Emperor นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่ในตอนนี้เราอาจจะพยายามอยู่นิ่งๆ แล้วก็ พยายามจะเป็นฝ่ายควบคุมเกมควบคุมสถานการณ์เนาะ บางท่านอาจจะ มีความเผด็จการค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะในช่วงนี้ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบต่างๆที่เราจะต้องดูแลอย่างหนักด้วยก็เป็นไปได้เนาะ โอเค ทีนี้มาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันย์อยู่ในจุดที่เราอยากจะให้ทุกอย่างมัน perfect อย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ เลยทำให้เราอาจจะดูค่อนข้างเข้มงวดสักนิดหนึ่งในช่วงนี้เหมือนกันเนาะ อืม เรามาระวังว่าคนใกล้ตัวของเราเขาจะตามเราไม่ทันและเขาจะเข้าใจเราผิดได้นะคะ เจ็ดเหรียญก็ยังไม่ได้ดั่งใจอยู่ดีใช่ไหมเอ่ย ไพ่ใต้สำรับไพ่ Emperor นะคะ หนึ่งคือคุณอาจจะรู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ได้ดั่งใจจนเราต้องลุกขึ้นมาเข้มงวดแล้วล่ะ เพื่อให้มันได้ในสิ่งที่เราต้องการ หรือสองคือเราเข้มงวดไปแล้วพยายามทำไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้ดั่งใจอยู่ดีเนาะ เป็นการลงทุนที่เหมือนยังไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้ หลายท่านจะรู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง รู้สึกเหมือน แล้วมันจะยังไงต่อ ทำไมสิ่งที่รอคอยสิ่งที่คาดหวังมันยังไม่ได้สักทีนะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก เป็นการลงทุนที่อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ไม่เจริญเติบโตไปไหนสักทีเนาะ แต่ว่ายังคาดหวังอยู่ไหม ก็น่าจะยังคาดหวังอยู่นะคะ เป็นต้นไม้ที่คุณยังไม่ได้โค่นทิ้งไป แต่คุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายมันเหลือเกินในตอนนี้เนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็นเจ็ดเหรียญเอ่ย The Fool นะคะ หลายท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะพบเจอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะหรือความสัมพันธ์ที่ไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงจะไปทางไหนนะคะ เป็นไพ่ The Fool ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยในช่วงที่ผ่านมา หรือไม่บางท่านอาจจะทำตัวเป็น The Fool ก็ได้นะในช่วงที่ผ่านมา คือมันจะเป็นยังไงให้มันเป็นเถอะ ก็คือเอาตามที่เราสบายใจ คือเหมือนปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น แล้วเราพยายามจะอยู่กับมันให้ได้ แต่อย่างที่ผมบอกแหละว่าพอคุณเป็นแบบนั้นแล้วมันอาจจะยังไม่ work อะคุณก็เลยพยายามงั้นฉันต้องเผด็จการแล้วไหม ฉันต้องควบคุมแล้วไหม เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ฉันต้องการนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้หรือเปล่านะ ทีนี้มันมีไพ่ Wheel of Fortune เข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณหวานมองว่าตอนนี้จิตใจของคุณก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ บางท่านก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เดี๋ยวก็อยากเป็นแบบนั้น เดี๋ยวก็อยากเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็อยากทำอย่างนั้น เดี๋ยวก็อยากทำอย่างนี้เนาะ บางทีเราก็รู้สึกเหมือนเราจะสุขได้ เหมือนเราจะโอเคได้ แต่สักพักหนึ่งมันก็ไม่ได้จริงๆนะคะสิบถ้วย Judgment โอ้ บางท่านอาจจะมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกหัวใจพองโตนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจ เป็นคนที่คุณอยากจะอยู่กับเขา เป็นคนที่ทำให้หัวใจของคุณพองโตขึ้นมา เติมเต็มหัวจิตหัวใจของคุณ และทำให้คุณอยากที่จะปลดปล่อย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือไม่บางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว หรืออาจจะมีครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ อืม ขอหนึ่งใบให้เจ็ดเหรียญหน่อย เจ็ดเหรียญเบอร์ไหนได้เอ่ย อัศวินถือเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์สิบเหรียญ The Tower โอเค ชาวราศีกันและลัคนากันหมดมองว่าในตอนนี้คุณมีจุดโฟกัสที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร หลายท่านต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ การแต่งงานสร้างครอบครัวการอยู่อย่างผูกพันกับใครสักคนหนึ่งมากๆ แต่ว่า บางท่านมีโอกาสได้คุยกันแล้วนะ คุยกันแล้ว แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันลงเอยยังไง เพราะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Tower ต่อให้คุยกันดี แต่ว่าจิตใจของคุณน่าจะยังรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลานะคะ ต่อให้เป็นการหันหน้าเข้าหากัน ได้พูดได้คุยกันตกลงกัน เขารับฟังในสิ่งที่เราสื่อสาร เราฟังในสิ่งที่เขาสื่อสาร แต่มันก็ดูไม่ได้อินขนาดนั้น หรือผลลัพธ์มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คุยกันไว้ เพราะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Tower คุณยังรู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่เลยบางท่านอาจจะเคยมีการทะเลาะกันถล่มกันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ในตอนนี้ก็ยังมีควันหลงจากเหตุการณ์เหล่านั้น แต่ถ้ายังไม่เคยทะเลาะกันถล่มกัน บางทีอาจจะเป็นความรู้สึกไม่ปลอดภัยในจิตใจของเราก็เป็นไปได้เนาะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบสิบถ้วยหน่อยสิบถ้วยคืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะมีในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง The Tower ค่ะ แปดถ้วย โอ้โห น่าจะมีใครบางคนคาดหวังกับความสัมพันธ์เอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ พอความสัมพันธ์มันไม่เป็นไปอย่างที่คิด ก็เลือกที่จะหันหลังแล้วก็เดินจากไปเนาะ ยอมตัดใจที่บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเติมไม่เต็มเท่าที่ใจต้องการ คือจริงๆแล้วหวานมองว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกันนะ อาจจะคบกันมานานแล้วก็ได้นะคะ มีความผูกพันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มองเห็นอนาคตไกลๆด้วยกันแหละ แต่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันมานานซะจนมันมีปัญหาเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ หรือบางทีมันกลายเป็นความรู้สึกฉันก็เบื่อเธอก็นาย เพราะว่าความเข้าใจมันไม่มี ความเข้าใจมันหายไป เพราะว่าพอแปดถ้วย สิบถ้วยมาเจอกันหักลบกันได้สองถ้วย บางท่านอาจจะไม่ได้หันหน้าเข้าหากันหรือพูดคุยกันแบบลึกซึ้งมานานแล้วเหมือนกันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุยแล้วไม่อยากคุยอีกอะเออ มันกลายเป็นแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มารู้ตัวอีกทีก็คือ ฉันก็เบื่อเธอก็หน่ายไปแล้วนะคะ เป็นไพ่ The Tower คือคุยกันไม่กี่คำก็ทะเลาะและมีปัญหากัน คุยกันไม่กี่ครั้งก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยของความสัมพันธ์นะคะ เลยทำให้รู้สึกอึดอัดแล้วก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองออกไป บางทีเขาคนนั้นของคุณอาจจะอยู่ในจุดที่เขารู้สึกเหมือนเขาอยากปลดปล่อยตัวเองออกไปณจุดจุดหนึ่งอาจจะไปชั่วคราวหรือไปถาวรก็แล้วแต่แต่อาจจะไม่ได้อยากอยู่ตรงนี้มากนักณช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้ ซึ่งตัวของคุณเองก็อาจจะรู้สึกเหมือนฉันก็ทำดีที่สุดแล้วนะ ฉันก็ใช้ไม้อ่อนก็แล้วไม้แข็งก็แล้วทุกไม้ที่ฉันมีฉันก็ใช้ไปแล้ว แต่ทำไมมันก็ยังไม่ถูกใจเขาอยู่ดีเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สี่ไม้เท้า หวังว่าเขาก็มีจุดที่เขาอยากแต่งงานสร้างครอบครัวนะ บางท่านถ้าเคยคุยกันในเรื่องของการแต่งงานเขาก็อยากนะคะเขายังอยากอยู่เนาะ หรือบางท่านที่อยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว หวังว่ามันก็ยังเป็นคำว่าครอบครัวอยู่สำหรับเขานะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าบางทีความเข้าใจมันไม่มีบางทีอยู่ด้วยกันมานานจนความหวานมันหายไปอ่ะ มันกลายเป็นความรู้สึกเหมือนทุกคน ต้องอยู่ในตรงเนี้ยด้วยเหตุและผลอ่ะ มันไม่ได้เป็นความรู้สึก มันก็เลย กลิ่นอายของ passion มันก็ลดลงไปนึกออกไหม ความเกรงใจก็น้อยลงนึกออกไหมเอ่ย อ่ะขอพลังงานหนึ่งใบค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ หกถ้วยนะคะ หกถ้วยการนึกถึงสิ่งเก่าๆ เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่าอะไรก็แล้วแต่ที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา ในช่วงนี้เขาอาจจะคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ หรือไม่สิ่งเก่าๆเหล่านั้นอาจจะวนๆเวียนๆกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาทบทวนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็วางแผนสำหรับชีวิตในขั้นตอนต่อไปอยู่ในช่วงนี้เนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นหกถ้วยเอ่ย Hermit นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาก็เก็บตัวเหมือนกันเนาะ จริงๆเป็นไพ่ประจำตัวของคุณด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากัน ในช่วงที่ผ่านมาผมมองว่าเขาก็โฟกัสคุณเหมือนกันแหละ ถึงแม้บางท่านจะมีช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่ มีใครบางคนเงียบ อีกคนนึงก็ปล่อยให้ไป ผมมองว่าก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังคิดทบทวนประมวลผล แต่ก็คุณน่าจะยังเป็นคนที่เขายังรู้สึกถึงความสำคัญอยู่นะคะ ในช่วงที่ผ่านมา อัศวินถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ Emperor บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษแล้วก็ The Death บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเนาะ คือถ้าในช่วงนี้คุณพยายามเข้มงวดกับเขาก็ไม่น่าได้ผลนะนะคะ เออ บางท่านถ้าเกิดว่าสานความสัมพันธ์กับคนที่เขาเป็นสายชิลเหลือเกิน การเข้มงวดกับเขาไม่ได้ผลเลย การคุยดีๆ แล้วค่อยๆตะล่อมตะล่อมตบๆเขาเข้าไปอาจจะดีกว่านะ เพราะจริงๆไพ่ความรู้สึกในใจเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ตอนนี้คือเหมือนอยากคุย อยากคุยแบบที่เล่นที่จริง อยากกระชุ่มกระชวยหัวใจมากกว่า คือถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันตึงเหลือเกิน แล้วก็ยังตึงอยู่ เป็นไปได้นะคะว่าเขาอาจจะคิดถึง บางสิ่งบางอย่าง หรือใครบางคน หรืออะไรสักอย่าง อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตหรือว่า เออเป็นความรู้สึกบรรยากาศเก่าๆที่เขาเคยเป็น อาจจะเกี่ยวกับคุณก็ได้ เขาอาจจะเคยคิดถึงช่วงเวลาที่เขากับคุณเคยดีๆต่อกัน ที่เคยคุยเล่นกัน หยอกล้อกัน จีบๆกัน อะไรเงี้ย เป็นไพ่อัศวินถ้วยเนาะ หรืออาจจะนึกถึงใครบางคนที่เขาเคยคุยในบรรยากาศที่สบายๆก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือไม่ว่าตอนนี้เขาจะมีใครหรือไม่มีใครก็แล้ว แต่มันมองว่าจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาอะนึกถึงช่วงเวลาที่มันได้กระชุ่มกระชวยหัวใจ ความสัมพันธ์ที่มันทีเล่นทีจริง ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องแบกรับอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตึงเครียดเหลือเกินแบบว่าน่าจะอยู่ในจุดที่อันตรายสำหรับเขา ถ้าเขาเงียบหายไปหรือเขา drop ตัวเองลงเรื่อยๆเป็นไปได้นะคะ ว่าเขารู้สึกอึดอัดจนเขาอยากที่จะประกาศอิสรภาพในตอนนี้เนาะอืมอ่ะทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ จริงๆเราคุยกับใครเราอาจจะต้องเช็คเขาหน่อยนะคะ ว่าเขาเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไง แค่เขามีราศีอยู่ในกลุ่มราศีที่ค่อนข้างสายชิลไม่ได้แปลว่าเขาต้องเป็นคนชิลนะ คุณต้องดูดาวจันทร์ของเขาด้วย คุณต้องดูดาวศุกร์ของเขาด้วยว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าดาวจันทร์คือจิตใต้สำนึกลึกๆของเขา เขาอาจจะยังมีอีกหลายเวอร์ชันเลยที่คุณยังไม่รู้และยังไม่ได้สัมผัส คุณต้องเข้าใจจุดนั้น คุณถึงจะรับมือกับเขาได้ดีเนาะ Hangman ค่ะ โอ้โห Wheel of Fortune นะคะ หนึ่งดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมเนาะสิบไม้เท้า ถ้าตอนนี้คุณพยายามจะยื่นคำขาดกับเขา เขาน่าจะลำบากใจมากๆนะคะ กับการที่จะให้คำตอบ ไปต่อคุณไหมไปต่อค่ะ หวังว่าจากหน้าไพ่ที่เห็นเขาไม่ไปไหนหรอก เขายังไปกับคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไปในลักษณะของการที่เว้นระยะห่างกับคุณ เพราะว่าช่องว่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันคือช่องว่างที่เขามองหาความสบายใจ ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะมองว่าคุณไม่ได้เป็นความสบายใจของเขาขนาดนั้น จากหน้าไพ่ที่เห็นนะ ซึ่งทุกคนอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้คือการเปิดไพ่โดยรวมนะ อ่านตามไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งซีเรียสนะวันอ่านตามไพ่ เอ่อมีไพ่ Hangman เกิดขึ้นนะคะหวานมองว่า สถานการณ์หลาย ๆ อย่างมันเหมือนรู้กันอยู่แล้วล่ะว่ามันเป็นยังไง คุณก็รู้เขาก็รู้ เขาในตอนนี้เหมือนคนที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาได้ไหม ก็แก้ได้ ก็ลุกขึ้นมาแก้ได้ แต่ไม่แก้นะคะ เป็นไพ่ Wheel of Fortune เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาลุกขึ้นมาแก้เขาจะต้องเจออะไรบ้าง แล้วมันเป็นความยากลำบากแล้วเขายังไม่อยากเจอในตอนนี้เนาะ อืม อ่ะขอไพ่เพิ่มเลยค่ะว่าแล้วเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อีกเอ่ย เด็กถือไม้เท้านะคะ สองเหรียญ ยังอยากประคับประคองนะ และยังอยากจะลงทุนอยู่นะคะ ยังมี passion มีแรงเสน่หากับคุณอยู่ ยังมีความปรารถนากับคุณอยู่นะคะ แต่เรื่องใหญ่ไม่เอาเนาะ ก็คือเรื่องเล็กๆได้นะคะ แต่เรื่องใหญ่ไม่สู้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าในตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรกับเขา แล้วคุณอยากจะเคลียร์กับเขาจังเลย คุณจะใช้ไม้แข็งหรือใช้ไม้ไหนก็แล้ว แต่ถ้าทำให้เขารู้สึกอึดอัดและกดดันเขาจะหนีนะคะ แต่ถ้าถามว่าจะหนีไปแล้วไปเลยไหมคงไม่ คงแค่หนีนะช่วงนึงหนีให้สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาใหม่เนาะ เพราะเขาในตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่ามันแบกรับมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ คราวนี้ไม้สิบไม้เท้า สิบไม้เท้าต้องการอะไรเอ่ย แต่ยังมี passion มีแรงเสน่หากับคุณอยู่นะคะ ควีนดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ High Priestess ห้าถ้วย คุณใช้คำพูดไม่ดีกับเขาหรือเปล่าเอ่ย บางคำพูดของเราเราอาจจะพูดน้อยนะคะ แต่บางทีอาจจะต่อยหนักมากสำหรับความรู้สึกของเขา เป็นไปได้หรือไม่เขาอาจจะรู้สึกกลัวกับการที่เขาจะต้องเจอคุณในเวอร์ชั่นที่แข็งเหลือเกินนะคะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าเขารับมันไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวกว่านี้นะคะ พอไพ่ขึ้นสิบไม้เท้าแสดงว่ารู้สึกว่ารับมาเยอะแล้วล่ะ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ว่าคุณเคยพลาดอะไรไปบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกแหละ เราต้องดูว่าเราคุยกับใคร ถ้าเราคุยกับสายอ่อน บางทีปกติของเราอาจจะหนักเกินไปสำหรับเขา นึกออกไหม บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปพลาดตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องศึกษาในส่วนประกอบของกันและกัน การดูพื้นดวงช่วยได้นะ การดูพื้นดวงดูดวงดาวที่ซ่อนอยู่ในลึกๆของทั้งเราแล้วก็เขานะคะ จะทำให้เราได้รู้จักเขามากขึ้น แล้วก็จะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยเนาะ ไพ่ใต้สำรับไพ่คิงไม้เท้า เขาอยากจะอยู่นิ่งๆมากกว่านะคะ อยู่นิ่งๆ ไม่เดินหน้า ไม่ถอยหลัง ไม่ทำอะไร แต่ก็ยังไม่ได้ปล่อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้รู้สึกว่ามีปัญหาแล้วเขา drop ลงไป คุณใจเย็นๆก่อนนะคะหวังว่าเขายังไม่ได้ไปไหนหรอก แต่เขาแค่ แค่รู้สึกอึดอัด แล้วก็เลยอยากที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาเท่านั้นเนาะ โอเค ทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าด้วยความว่าเราเป็นราศีกัน แล้วเราก็เป็นธาตุดินด้วยเนาะ บางทีเราอาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ก็รักหมดใจอะนะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่เข้าใจในความเป็นเรา บางทีพอเรามีเหตุและผลเหลือเกิน มีความเป็นจริงเป็นจังเหลือเกิน เขาก็จะรู้สึกว่าทำไมต้องเครียดขนาดนั้น เพราะความเป็นราศีกันในสายตาคนอื่น เราอาจจะเหมือนครูฝ่ายปกครอง ที่อยู่ห่างๆไว้น่าจะดีกว่า นึกออกไหม เพราะฉะนั้นบางทีพอเราอยู่ในโหมดของตัวเอง เราอาจจะไม่รู้เลยว่าบางอย่างในความเป็นเราอะบางคนเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ฮาลาแฟน บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนาะ แล้วก็แปดดาบนะคะ บางท่านอาจจะยังมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจกันเกิดขึ้น เพราะว่าใครบางคนเลือกที่จะลอยตัวในดราม่าเนาะ ตรงไหนมีปัญหาตรงนั้นไม่มีชั้นนะนะคะ อืม อ่ะ แนวโน้มอีกค่ะ เป็นไงเอ่ย ใครบางคนอาจจะเหมือนมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะในช่วงนี้ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการไปสานต่อนะ เลือกที่จะขังตัวเองมากกว่า เลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นไปมากกว่า แต่ก็ชอบนะคะ ที่มีคนเข้ามาออกในชีวิตก็ชอบเหมือนกัน ควีนถือเหรียญมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ Hierophant อีกแล้ว อืม Emperor ด้วย แปดถ้วยด้วยนะคะ โอเค ถ้าใครบางคนใช้สายแข็งอีกคนนึงไม่อยู่แน่นอนนะคะ ไม่อยู่ ไม่อยู่ในที่นี้คือ น่าจะไม่อยู่ชั่วคราว คงไม่ได้ถึงกับหายไปแล้วหายไปเลย ถ้าสถานการณ์ไม่ได้ดันดันดันซะจนต้องทุบกำแพงนั้นหนีไปนะคะ ถ้าแบบไม่อยู่แล้วแล้วก็ปล่อยให้หายไปก่อน เดี๋ยวก็คงจะกลับมาเองเนาะ มีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่นะคะ เป็นไพ่คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญก่อน แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้เข้าใจอะไรกันมากนัก ถ้าจากหน้าไพ่คุณจะเห็นนะ ใครบางคนก็ยังรู้สึกถึงปัญหาของตัวเองอยู่นะคะ คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองแล้วก็เป็นทุกข์แล้วก็ยังไม่สบายใจอยู่ตรงนั้น ส่วนอีกคนนึงก็คือลอยตัวเหนือดราม่าไปเลยค่ะ ก็คือถ้าปัญหามากนะฉันไปสนใจเรื่องอื่นดีกว่า ไปสนใจเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอื่นในชีวิตนะคะ ไปหาความสุขใส่ตัวดีกว่า เพราะฉะนั้นการตอบสนองซึ่งกันและกันในช่วงนี้หวานมองว่าน่าจะยังสวนทางกันอยู่เนาะ การพยายามเข้มงวดในความสัมพันธ์หรือเก็บตัวเงียบหรือใช้ วิธีการอะไรก็แล้วแต่ที่แบบ สำนึกสักทีสิคิดให้ได้สักทีสิน่าจะไม่ได้นะคะ น่าจะ น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ต่างกันไปมากกว่า เพราะฉะนั้นบางทีการหันหน้าเข้าหากันน่าจะเป็นการจูนกันได้ดีมากกว่า เพราะว่ารู้สึกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์บางท่านอาจจะเกิดมาสักพักนึงแล้วนะ แต่บางท่านอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะ บางท่านอาจจะเกิดมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมสิงหาเป็นช่วงที่เราเข้าวินาศพอดีนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบคุยกันเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องเปราะบางเหลือเกิน แล้วก็มีปัญหากันไป แต่ว่าช่วงนี้จริงๆแล้วพอผ่านวันเกิดหลายท่านถ้ายังไม่ผ่านเดี๋ยวรอผ่านแป๊บนึงเนาะ พอผ่านวันเกิดไปแล้วจิตใจของเราจะดีขึ้นนะคะ เราจะรู้สึกพร้อมกับสถานการณ์มากขึ้น เราจะรับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ดีมากขึ้น ถึงแม้ไม่ว่าดวงเราจะผ่านวันเกิดไปแล้วจะขึ้นหรือจะลงก็แล้วแต่ แต่ว่าอย่างน้อยจิตใจของเราจะดีขึ้นเพราะว่าเราพ้นวินาศแล้วนะคะอืมก็น่าจะทำให้บรรยากาศหลายๆอย่างดีขึ้น แต่ว่าหลายท่านที่มีแบบทุกข์เหลือเกินตั้งแต่กรกฎาคมสิงหามาเป็นช่วงที่แบบเริ่มต้นมาแล้วแบบมันมีแต่ปัญหาเข้ามา บางทีช่วงนี้อาจจะยังเป็นช่วงของการซ่อมนะคะ ค่อยๆเยียวยาความรู้สึกตัวเองไปก่อน บางที คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าพังมาหนักมากอะช่วงเวลาในการซ่อมแซมเยียวยามันก็หนักมากเหมือนกันนึกออกไหม แต่ถ้าเกิดพังไม่เยอะบางทีมันก็ใช้เวลาเล็กน้อยก็อาจจะปรับความเข้าใจกันได้ เพราะอย่างที่หวานบอกแหละตั้งที่ดูมาหวานมองว่าหลายท่านขาดในเรื่องของการหันหน้าเข้าหากันการจูนกัน หรือการพูดคุยด้วยความเข้าอกเข้าใจกัน มันน่าจะขาดหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ โอเคทีนี้คำแนะนำแล้วกันค่ะคำแนะนำไพ่อยากแนะนำอะไรบ้าง ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Let's go control issue นะคะ ชาวราศีกันหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ฉันก็หมดหนทางแล้วหรือเปล่าเอ่ย ปล่อยโชคชะตาเขาจัดการละกัน บางท่านเหมือนปลงนะคะ ปลงไปเยอะเนาะ เพราะว่าเราใช้ทุกวิธีทางแล้วมันก็ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ จริงๆใจเย็นๆก่อนนะคะ อาจจะลองหันกลับมาแก้ปัญหาของตัวเองก่อน พอเราแก้ปัญหาตัวเองได้แล้ว ตอบโจทย์ตัวเองได้แล้ว ค่อยไปแก้ปัญหาความสัมพันธ์ของเราอาจจะดีกว่าก็ได้เนาะ ช่วงเวลาที่พักเบรกกันไปอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องซ่อมแซมแล้วก็เยียวยาตัวเองก่อนนะคะ เห็นไหม make the effort นะคะ ทุกอย่างมันมีกลไก มีเงื่อนไขของมัน unrequited love ด้วยนะ เช็คดูให้ดีนะคะ ว่าความรักของเราจริงๆ แล้วมันเป็นความรักที่มันเป็นไปได้ไหม ถ้ามันเป็นไปได้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการของมันเนาะ แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้บางทีการไปฝืนเราก็จะเจ็บซะเองนะคะ เป็นไปไม่ได้ที่นี้บางทีหนึ่งคือมันไม่ถูกจังหวะ ไม่ถูกเวลา ไม่ถูกสถานการณ์ ไม่ถูกคน นึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่แล้วมันยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องสักอันน่ะ ก็อาจจะปล่อยวางไปก่อน การเปลี่ยนเส้นทางอาจจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายเราได้ง่ายมากกว่าก็ได้นะคะ เดี๋ยวการถูซีไปในเส้นทางที่มันก็ไม่ใช่แล้วเราก็ยังอยากจะพยายามให้มันใช่ สุดท้ายเราก็จะวนๆเวียนๆอยู่แบบนั้นเนาะ มีไพ่ To Love เข้ามานะคะ คุณมีโอกาสเจอกับรักแท้ แต่คุณต้องหาให้เจอว่าความรักครั้งนี้มันเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ อืม Unrequited Love มาพร้อมกับ To Love แสดงว่าคุณมีความรักที่ดี ความรักที่แท้จริงคุณรอคอยอยู่ แต่ว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ใช่หรือเปล่า คุณต้องไปเช็คของคุณดีๆนะ Passion ค่ะ สิ่งที่จะทำให้คุณได้รู้ก็คือว่าความสัมพันธ์นี้มันยังมี passion อยู่ไหม อืม ถ้ามันยังมี passion อยู่ปลุกมันขึ้นมานะคะ ปลุกมันขึ้นมาแล้วลองต่อยอดความสัมพันธ์อย่างที่ผมบอกแหละหลายท่านห่างในเรื่องของการพูดคุย ปรับความเข้าใจ ทำความเข้าใจหรือการจูนซึ่งกันและกัน จริงๆมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่คุยแล้วอยากจะคุยอีก แต่มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คุยแล้วไม่อยากคุยอีกตั้งแต่เมื่อไหร่ต้องเช็คให้ดี ถ้าเกิดว่าลองพยายามหา passion แล้วพยายามจูนแล้ว มันก็ยังไม่ได้อีกบางทีการเปลี่ยนเส้นทางอาจดีกว่านะคะ แต่ถ้าคุณจูนแล้วคุยแล้วแล้วมันกลับมาดีขึ้น บางทีนี่อาจจะเป็นรักแท้ของคุณที่คุณเฝ้าตามหาอยู่ก็ได้นะ แต่มันก็อาจจะต้องเป็นไปตามกลไกของมัน มันเป็นไพ่ Make the effort ถ้าคุณเข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษนะคะ เวรกรรมของแต่ละคนที่มีคือมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ทุกคนจะเกิดมาพร้อมกับภารกิจบางอย่างที่เราต้องรับผิดชอบ เราอาจจะต้องไปสะสางให้มันจบก่อน เราถึงจะเหมือนผ่านในแต่ละด่านไปได้นึกออกไหม เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้เจอความรักแท้ของคุณอยู่แล้ว แต่ว่าจังหวะและเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอืม Romantic feeling นะคะ หลายท่านมองหาความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกโรแมนติก รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ รู้สึกถึงความรักที่ลึกซึ้ง หลุดออกมาจากกรอบตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆจูนกัน มันจะทำให้เราและเขาเข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้าเรายังมีกรอบของเรา ราศีกันมักจะเป็นราศีที่มีหนังสือเล่มหนึ่งติดตัวตลอดเวลานะคะ ไม่ได้หมายถึงหนังสือจริงๆนะ แต่มันเหมือนกรอบความคิดของเรา ทฤษฎีของเรา เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบนั้น มันต้องเป็นแบบนี้ พอมันไม่เป็นแบบนั้น ไม่เป็นแบบนี้อย่างที่เราคิดว่ามันจะต้องเป็นอะเราจะรู้สึกว่ามันมีความไม่ปลอดภัย มันคือปัญหาใช่ไหม หรือมันเป็นอะไรที่มันมันยากเกินกว่าที่เราจะรับมือ แล้วถ้าเกิดว่าเราตัดสินว่าสิ่งที่มันนอกเหนือจากขอบเขตที่เราคิดว่ามันต้องมีอะ แล้วมันมันเป็นแบบนั้น เราอาจจะคิดว่ามันไม่ถูกต้อง ไม่จริง ไม่ใช่ แล้วมันเลยกลายเป็นเราตัดสินความรักของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในจุดนี้นิดนึงเนาะ บางอย่างมันอาจจะนอกขอบเขตจากที่เราคิดเอาไว้แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ใช่เสมอไปนะคะเพราะฉะนั้นค่อยๆดูไปค่ะความสัมพันธ์อย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจจากหน้าไพ่ที่ดูในวันนี้เขาคนนั้นก็ยังมีมี passion มีแรงเสน่หากับคุณอยู่นะคะแต่เขาน่าจะรู้สึกอึดอัดกับอะไรสักอย่างหนึ่งเลยทำให้เขาเลือกที่จะ ถอยออกไปในช่วงนี้เนาะโอเคค่ะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะขออภัยที่คลิปมาช้าหน่อยเนาะเพราะว่าตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาหวานก็วุ่นวายเหลือเกินนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะมากเลยแล้วเดือนนี้ก็ถือเป็นเดือนวินาศของหวานด้วยเช่นกันก็ยังวุ่นวายอยู่นะคะแต่ว่าก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะได้มีโอกาสมาทำคลิปทั้งสิบสองราศีครบแล้วนะคะในของเดือนกันยายนก็สามารถหาดูได้ใน playlist นะไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีกันหรือชาวสองก็แล้วแต่หรือคุณอยากจะดูในส่วนของลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือดาวอื่นๆคุณเพิ่มเติมลองไปดูในคลิปราศีนั้นๆดูนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคนเราอ่ะจะดูแค่ราศีราศีคือวันเดือนปีเกิดถูกไหมส่วนลัคนาคือการเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดมาเช็คเพื่อหาคำนวณนะคะใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็อาจจะต้องดูตามราศีเป็นหลักเนาะแต่ถ้าใครที่ทราบเวลาเกิดดูลัคนาเป็นหลักจะดีกว่านะคะเพราะว่าลัคนามันคือตัวเราเต็มๆเลยมันคือการเอาเวลาเกิดของเรามันเหมือนเราเกิดมาตอนไหนจุดนั้นก็จะตามเรามาณตอนนั้นเลยนะคะทั้งลัคนาทั้งดาวอื่นๆที่ตามมาเพราะฉะนั้นการดูในส่วนของลัคนาราศีดาวศุกร์แล้วก็ดาวจันทร์หวังว่าควรจะดูควบคู่กันไว้เนาะเพราะฉะนั้นไปเช็คของตัวเองดูนะคะใต้คลิปของทุกคลิปจะมีลิงก์แนบเอาไว้ลองไปหาลัคนาหาดาวศุกร์หาดาวจันทร์ แล้วก็ราศีที่แน่นอนของเรานะคะจริงๆราศี แล้วแต่ปีด้วยนะเพราะว่าบางทีปีนี้เราอาจจะใครที่อยู่แบบช่วงต้นๆหรือช่วงปลายๆอะค่ะที่จะย้ายราศีแล้วอะบางทีปีนี้เราอาจจะเป็นราศีนี้แต่อีกปีนึงเราอาจจะเป็นอีกราศีนึงก็ได้เพราะว่าในแต่ละปีการเดินของดวงดาวมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะดาวศุกร์การดูความรักนะคะถ้าอยากจะดูเรื่องความรักเรื่องการเงินดูดาวศุกร์นะคะแต่ถ้าอยากจะค้นให้ลึกภายในจิตใจของเราก็ดูดาวจันทร์แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในการอ่านโดยรวมนะลองไปเช็คของตัวเองดูก่อนค่ะว่าเรามีดาวอะไรอยู่ตรงไหนบ้างแล้วก็ลองหาดูนะคะว่าจริงๆแล้วส่วนประกอบในตัวของเรามันเป็นยังไงบ้างเนาะก็จะช่วยแก้ปัญหาตัวเราแล้วถ้าดูของคนรักของเราก็จะทำให้เรารู้จักเขามากขึ้นด้วยนะคะโอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบการทำนายไพ่แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะเดือนกันยายนถือเป็นเดือนที่หวานได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแทบจะทุกปีเลยนะแล้วก็เมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมาหวานได้เริ่มต้นทำคลิปในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราถือเป็นเดือนคล้ายเดือนเกิดด้วยกันเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกที่หวานอัดคลิปนี้ขึ้นมาหรือว่าใครที่ติดตามตั้งแต่ช่วงแรกๆที่หวานทำช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า ขึ้นมาตอนนั้นหวานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะก็ไปท่องเที่ยวไปเดินทางแล้วก็ได้มีโอกาสทำคลิปตอนนั้นก็ทำทั้งสิบสองราศีที่นั่นเลยนะคะใครที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆจริงๆเนาะขอบคุณจริงๆเลยนะคะที่ติดตามช่องของเราจากช่องเล็กๆกลายเป็นผู้ติดตามที่เยอะขนาดนี้ขอบคุณมากจริงๆนะคะหรือใครที่แบบ เพิ่งเข้ามาหรือว่ามามาหายหายตามสถานการณ์ชีวิตก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอบคุณมากๆด้วยเช่นกัน ตอนนี้ยอด subscribe ของช่องเราอยู่ที่แสนแปดกว่าๆเนาะ ใครที่อยู่ในแสนแปดกว่าๆก็ขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยว่าคุณจะยังติดตามกันต่อไปนะ หรือถ้าใครที่จะมาเพิ่มสถิติของช่องเราให้มากขึ้นนะคะ เป็น สองแสน หรือมากกว่านั้นก็ขอบคุณมากๆด้วยเช่นกันเนาะ ถ้าใครชอบการทำนายไพ่แบบนี้ หรือชอบคำแนะนำแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า ไว้ด้วยนะ แล้วก็เตรียมพบกับเวอร์ชันใหม่ของช่องเรานะคะเร็วๆนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย